มีอะไรจะถามเขาไหม
เออมีอะไรอยากถามไหม
เป็นตัวแทนเราหน่อยค่ะ
ไม่ผมอยากรู้เหมือนกันถาม
เราจะยืนฟังเลย
อยากฟังอยากรู้
คือวันนี้เราถ่ายเปรี้ยวปากค่ะแต่บังเอิญถ่าย2เทปแล้วเป็นวันที่รถติดมากก็จะเสร็จช้ากว่าปกติค่ะก็เลยเราสองคนมาถึงก็งานเลิกพอดีค่ะ
เกือบเลิก
จริงๆไปบางพลีก่อนค่ะเทปแรกบางพลีเทป2เมืองทองค่ะ
แต่ก็ตั้งใจมาแสดงความยินดีเนาะ
คือเราสั่งดอกไม้ไปแล้วเราไม่อยากให้
ตอบพี่จอยมาก
อันนี้ความจริงใช่ไหมคะ อันนี้ความ
เห็นความสำเร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้สำเร็จเลย
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะคะจริงๆก็ต้องยินดีด้วยคือจะว่าคือคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจเร็วอะจะว่าคือมันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะก็จะเป็นประสบการณ์ค่ะ
โดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ รู้ใช่ไหมโดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ
อ๋อได้อ่านตามข่าว
มีอะไรขอคำปรึกษาไหม
ได้คืนมาแล้วนี่
เดี๋ยวพี่จอยเคยโดนงัดเหรอ
ฮะ
พี่จอยเคยโดนงัดก่อนเหรอ
ไม่เคยอะไร
เดี๋ยว เต๋อมีอะไรให้คำปรึกษาไหมคะในฐานะเคยทำธุรกิจ
อ๋อครับ คือถ้าเวลาโดนงัดเนี่ย
ไม่เรื่องธุรกิจไม่ใช่เรื่องงัด
ก็จริงๆก็ต้องแบบทุ่มเทมีเวลาให้มันนะครับก็จะดีแต่ว่าอาเล็กทุ่มเทอยู่แล้วแหละพี่เชื่อ ธุรกิจอะไร
ผมไม่ชอบตอนพี่จริงจังเลยอ่ะ
จะให้เล่นๆ
แต่มันก็ดี แล้วเราปิดไปแล้ว
เฮ้ยผมลองหน้า
ไม่ใช่แต่ว่าร้านเค้กเต๋อขายดีแต่ว่าพอดีที่งานละครเยอะไม่มีคนทำ
พี่จอยค่ะวันนี้หลายคนลุ้นมากค่ะว่าจะเห็นพี่จอยมาหรือเปล่า
ค่ะ ก็คือต้องมาอยู่แล้วค่ะเป็นการร่วมแสดงความยินดีจริงๆคนทุกคนที่จอยรู้จักนะถ้าเกิดเปิดธุรกิจอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากไปร่วมแสดงความยินดีเพราะจอยถือว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญจริงๆของทุกๆคนคือเราเข้าใจแหละว่าเกิดเปิดร้านเราก็ต้องอยากประสบความสำเร็จก็อยากจะมาร่วมยินดีอยู่แล้วค่ะ
ดีใจไหมดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ดีใจครับเพราะว่าจริงๆเรา ดีใจด้วยที่พี่จอยมาดีใจที่พี่เต๋อมาด้วยเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนเพื่อนน้อยครับผมแล้วก็มีเพื่อนเวลามีแบบเนี่ยเพื่อนดาราเดินมาคนหนึ่งเราจะดีใจมากเรารู้สึก happy มากเพราะจริงๆอย่างที่พี่จอยพี่เต๋อเห็นก็ข้างในก็มีแค่เคนโอเกต
นับไปเริ่มเยอะเหมือนกัน
4-5 คน
เพราะเหมือนตอนแรกเล็กก็ลุ้นเหมือนกันว่าพี่จอยจะมา
คิดลุ้นว่าจะมาทันหรือเปล่าครับผมเพราะว่ารถมันติดมากวันนี้สุดท้ายก็ทันเนาะ
พี่เราก็ทราบใช่ไหมว่าคนก็อาจจะต้องจับตามองเนาะว่าวันนี้มาแสดงความยินดี
อ๋อใช่ค่ะก็เลยพาเต๋อมาด้วยค่ะ
หมดเวลาแล้วตัวประกอบ ไม่คือจริงตั้งใจมายินดีกับเล็กอยู่แล้วด้วย
นี่งอนด้วยตอนแรกไม่ชวนงอน
ใช่ เล็กไม่ได้ชวนแต่ก็มาชวน
ตกลงคู่ไหนกันเนี่ย
ไม่คือจริงๆก็เหมือนแบบสนิทกับเล็กอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเรามากนู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอเขาประสบความสำเร็จก็รู้สึกดีใจ ทุกวันนี้พี่ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกแล้ว แต่มันยังไม่ที่สุดมันต้องมีไปอีก
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Monster Beef ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้สำเร็จคนต้องมากินเยอะๆค่ะ ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์30 ค่ะ
โอ้
ข้อมูลเป๊ะมาก
ซอยชื่อซอยอยู่นี้เมื่อกี้พี่จอยชำเลืองไปตรงนู้นแป๊บหนึ่ง
ไม่ คือเราตู้หาไม่เจอไงเรา search Google มาเราจำได้
ครับ
ครับก็ยินดีครับเหมือนแบบเราก็มีความเป็นผู้เป็นคนเกิดขึ้นมาในชีวิตขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ คือเชื่อว่าเล็กเป็นคนทำอะไรทำจริงจังอยู่แล้วเพราะเป็นคนแบบเหมือนมีแรงเยอะเป็นคนฟิตแล้วก็เชื่อว่าร้านจะประสบความสำเร็จ แล้วก็อร่อยมากๆครับอยากให้ทานกันมันก็ดีอร่อยจริง
ไหนไหนไหนก็เจอจอยรูปทะเลอะค่ะที่คนเข้าใจว่าไปด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราไปเที่ยวของเรา
โหคนละจังหวัดเลยด้วยมั้งคะเท่าที่ดูค่ะ คือจะไปเที่ยวหัวหินกับที่บ้านค่ะ
เล็กไปถ่ายละครที่ระยองครับ
ค่ะ
แสดงว่าแฟนคลับเขายังลุ้นเราอยู่
แฟนคลับยังลุ้นอยู่
จับโยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจะว่าน่ารักดีนะคะ ก็ได้เห็นรูปที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็น่ารักดีก็เหมือนไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วทุกคนทุกความรู้สึกที่ดีจริงๆเราก็ต้องขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆค่ะ
สองคนนี้ไม่ได้เจอกันนานยังคะจอยกับอะไรอยู่ว่าเจอกัน
เจอล่าสุดไว้ครูค่ะ ค่ะ
โอเคไหมอะไรอะไรเจ้าของร้านฝากร้าน
ครับผม ไม่ฝากร้าน รับฝากร้านปะ